สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ทุกวันพุธครับ ก็จะอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อ่ะท่านผู้ชมครับมาดูเปิดหัวตัวแรก ควายเล็มหญ้าอยู่นะ <laughs> อ่ะเป็นควายของตานง น่าจะเห็นอยู่นะบางหญ้าแต่ว่าก็น่าจะเห็นอยู่ อ่าเป็นควายเป็นควายโคมแม่ลูกนะลูกแรกเป็นลูกตัวผู้เอาไปดูลูกก่อน อ่ะเดี๋ยวเขาจะไม่นิ่ง ก็น่ารักดีอยู่นะนี่ท่านผู้ชมมาละเดินดุมๆมาละ นี่ครับ อ่ะ ลูกผู้นะครับลูกตัวผู้ตัวเล็กๆน่ารักอ่ะนี่เลย อืมเอา อายุก็ประมาณสามเดือนนี่แหละ นะครับ พร้อมกับแม่ นี่นะครับแม่ เป็นลูกแรกนะครับควายลูกแรกอ่ะเป็นควายลูกแรก แม่ความสูงก็ประมาณร้อย ยี่สิบ หกนะประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละไม่เกินนี้เอาร้อยยี่สิบหกแล้วกัน นะครับ ร้อยยี่สิบหกบวกลบ พร้อมกับลูกชายอายุสามเดือน นะครับ เปิดไม่แพงนะ ผู้ชม เปิดไว้หนึ่งหมื่นแปดพันกับห้าร้อยเอาแม่ลูกไม่ถึงสองหมื่นครับ แม่ลูกครับไม่ถึงสองหมื่นนะ อ่ะ มันลงไปกินหญ้าแล้ว แต่ก็น่าจะเห็นอยู่นะครับเอาเห็นอยู่นี่ อ่ะ เป็นลูกแรกครับลูกแรกนี่แหละลูกชายเขาตัวนี้แหละหมื่นแปดห้าร้อยเป็นควายของตานงครับ ข้อมือข้อมูลเบอร์โทรทุกคนนะในห้อยทุกคนลงเดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปนะครับมีครบทุกคนครับ ถ้าใครดูอะไรยังไงดูไม่เป็นก็โทรมาสอบถามลองเดี๋ยวนะครับผมเอาชุดแรกต่อไปไปดูชุดที่สองครับ เอาครับชุดที่สอง ชุดนี้เป็นโคมแม่ลูกลูกผู้เหมือนกันแต่ว่าลูกโตแล้วนะครับ ลูกโตแล้ว อ่าดูลูกก่อน เป็นควายของเจ๊แตงโม ลูกนี่เป็นลูกชายก้าวเจริญครับท่านผู้ชม ใบหลอดครบอายุประมาณแปดเดือนนะ มีใบมีหลอดครบนะ อ่า นี่ครับสีก็ต่างจากแม่ละครับนะก้าวเจริญ นี่ครับ เป็นควายของเจ๊แตงโมนะครับ เป็นลูกชาย อายุแปดเดือนพร้อมกับแม่ นี่ แม่ถ้ามีลูกก็ลูกสามในท้อง ตอนนี้ก็ประมาณลูกที่สอง ความสูงของแม่ก็ร้อยสามสิบได้นะครับร้อยสามสิบบวกลบได้ เปิดไว้สองหมื่นสี่พันกับห้าร้อย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยซื้อแม่ได้ลูก ลูกชายก้าวเจริญใบหลอดครบ เอาท่านผู้ชม ควายมีพันธุกรรมนะ อันนี้แม่ความสูงร้อยสามสิบบวกลบถ้ามีลูกก็ลูกสามในท้อง ตัวนี้เป็นตัวที่สองเนี่ย ลูกก้าวเจริญตัวนี้นะนี่ครับนี่ เป็นควายของเจ๊แตงโม สนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับเจ๊นะครับสองหมื่น อ่าสองหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อรองได้ เอา โอเคครับน่าซื้อชุดนี้ควายมีพันธุกรรมดีนะลูกเขา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย โทรมาสอบถามต่อรองกับเจ๊แตงโมครับเอาครับ ชุดนี้เป็นควายของพี่เสกครับ พี่เสกบ้านหนองเลนะครับขายควายไม่ใช่พี่เสกโลโซนะ เอา เป็นควายที่มีอายุหน่อยแล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แก่ นะ ลูกก็ประมาณลูกหกแหละนะลูกหกในท้อง ลูกตัวที่หกนะท่านผู้ชม เอามาดูรายละเอียด ความสูงนะครับความสูงโดยประมาณก็ประมาณร้อยสามสิบ สองบวกลบนะ ร้อยสามสิบสองบวกลบอ่างดีใหญ่ดี สถานะตอนนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันเราก็ตีเป็นท้องว่างครับ ถ้าท่านผู้ชมเอาไปก็ไปตรวจเอาบางทีก็อาจจะท้องได้นะ นี่ อ่างดีจังเลย นะควายของพี่เสกนะครับเปิดไว้ในราคา สองหมื่นหนึ่งพัน กับห้าร้อย อ่ายี่สิบเอ็ดห้าร้อย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเป็นควายตัวเมีย ถ้ามีลูกในท้องก็ลูกหกแหละมีอายุละ แต่ก็อ่างดีอ่ะนะครับอ่างดีใหญ่ดี ครับ เป็นราคาเปิดต่อรองได้ โทรมาสอบถามต่อรองกับพี่เสกครับตัวนี้ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบสองบวกลบโดยประมาณ เอา โอเคครับข้อมูลครบถ้วนถ้าไม่ครบก็สอบถามกับ เจ้าของควายนะสอบถามกับพี่เสกครับ อ่ะครับชุดนี้เป็นควายของพี่ตุ้ยนะท่านผู้ชม พี่ตุ้ยมีอยู่สามตัว ตัวผู้สองตัวเมียหนึ่งเอาดูตัวแรกก่อน ไล่สเต็ปราคาจากถูกไปหาแพง เป็นควายตัวผู้นะครับ ความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ ได้แล้วนะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยสามสิบได้แล้ว อาจจะสูงกว่านี้นะ โดยประมาณ ครับอายุปีกว่าๆเป็นควายตัวผู้นะ นี่โอ้หางดีจังเลย น่าจะเป็นควายลูกสอดแหละ ซื้อมาเหมือนกันนะข้อมูลก็ท่านผู้ชมก็ดูเอาดูที่ตัวควายเป็นหลัก ครับเราไม่บอกว่าเป็นลูกอะไรล่ะ นี่ ใช้ได้เลย เอาไปจับสัตว์เปิดไว้เป็นราคาเปิดนะ ต่อรองได้ สองหมื่นกับหนึ่งพัน อ่ะเป็นราคาเปิดสองหมื่นหนึ่งพัน สูงก็ประมาณร้อยสามสิบอัพอ่ะ ปีกว่าๆครับ เป็นควายของพี่ตุ้ยครับตัวแรก เอา รออยู่รออยู่เอาไปจับสัตว์ต่อรองเอา นี่ รอเลย นี่ยืนดีครับเอาโอเคครับตัวแรกเดี๋ยวไปดูตัวที่สอง อ่ะชุดนี้เป็นตัวที่สองครับ เป็นควายของพี่ตุ้ย นี่เลย ตัวผู้นะท่านผู้ชม อันนี้สูงก็อู้เยอะแล้วครับน่าจะประมาณร้อยสามสิบห้าอัพได้แล้ว นะ อายุก็น่าจะเข้าสองปีแล้วครับ ตอนนี้เปิดไว้ยี่สิบหกครับ สองหมื่นหก ตอนนี้สองหมื่นหกครับ ดูแข้งขาหน้าเขาก่อน ใช้ได้เลย รอครับรอ เขาใหญ่ดีเอาดูท้ายกันดูท้าย ให้ดูท้ายกัน แต่ว่าถ่ายใครไม่ได้นะเดี๋ยว YouTube บล็อกครับ นี่ คุณตาจุ่มเนาะมาข้างนอกดิ เออนี่แหละนี่แหละอ่ะโอเค เอานี่ท่านผู้ชม
ง่ายเลยนะ
อ่ะ แข้งขาใหญ่ดีนะ ครับ สองหมื่นหก
ของค่อยนี่บ่มีว่า
นี่ครับสองหมื่นหก อ่ะน่าซื้ออยู่
กะไก่ครับ
เป็นควายของพี่ตุ้ยครับอายุก็สองปีแล้วนะสองปีกว่านิดๆนะครับ ความสูงก็ร้อยสามสิบห้าอัพ
ว่ามันเนี้ยมันบ่ฮอตมันเป็นไปบ่ได้ว่าบ่ฮอต
ลองเดี๋ยวดูแล้วน่าจะเลยร้อยสามสิบห้าเยอะอยู่นะแต่ตีมาให้ต่ำเฉยๆนู่นแหละแต่แต่ร้อยสี่สิบนู่นแหละครับ
แล้วบ่ทึกบ่
เลยไปประมาณสามเซนนู่นแหละสามเจ็ดสามแปดนู่นแหละ แต่ลองเดี๋ยวตีให้ต่ำเฉยๆนะครับได้กำไรแน่นอน สองหมื่นหกครับควายของพี่ตุ้ยครับตัวผู้เอา ไปดูอีกตัวตัวสุดท้าย เอาอีกครับ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย อันนี้ก็เป็นควายของเอ่อควายพี่ตุ้ยเหมือนกันตัวเมียครับ สถานะเราก็ตีเป็นทองว่างก่อน อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายแป๊บหนึ่งพี่ตุ้ย อ่ะนี่ครับ ความสูงนี่ก็สูงอยู่ครับตัวนี้ก็ประมาณร้อยสามสิบ หกบวกลบได้นะสามหกสามเจ็ด อ่ะแต่ก็ตีไว้ร้อยสามหกเปิดไว้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับตัวนี้ เอามันไปกินหญ้าท่านผู้ชม ถ้ามีลูกก็นั่นแหละประมาณลูก อ่าควายลูกแรกถ้าจะมีลูกก็ลูกสองในท้อง ครับดูเขาละ อันนี้นะท่านผู้ชม เอาเขามาเล็มหญ้า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตอนนี้เราก็ตีเป็นทองว่างยาวดียาวดี
เออมัดพุ่นวะ
นี่ครับเอา สองหมื่น ห้าพันกับห้าร้อยครับเป็นควายของพี่ตุ้ยครับ เอาครับชุดนี้เป็นควายของตาวิทย์ มีอยู่สองตัวตัวเมียทั้งสองตัวนะครับ เอามาดูตัวแรกก่อนเอาตัวนี้ก่อน อายุก็ประมาณแปดเดือนนี่แหละท่านผู้ชมโดยประมาณ นี่ครับนี่ ความสูงยังไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอายุประมาณแปดเดือนเปิดไว้หนึ่งหมื่นกับสี่พัน อ่ะตัวนี้หมื่นสี่ต่อรองได้นะครับ เป็นควายของตาวิทย์นะ ต่อรองได้เป็นราคาเปิดนะท่านผู้ชม ยังไม่ใช่ราคาขายหรอก เอาเปิดไว้ให้เผื่อต่อ นี่ครับหมื่นสี่ครับตัวนี้ ครับอีกตัวหนึ่งเป็นลูกก้าวเจริญ นะตัวนี้นะ อันนี้หมื่นหก อันนี้ก็อายุก็ปีแล้วแหละนะครับเข้าปีแล้ว อ่ะมาดูด้านนี้หน่อย มันย้อนแสงนะอ่ะเห็นอยู่นะ อันนี้ลูกก้าวเจริญ ตัวเมียครับ อายุปีแล้ว ความสูงก็น่าจะร้อยยี่สิบห้าได้แล้วครับนี่ โดยประมาณครับร้อยยี่สิบห้าส่วนอีกตัวหนึ่งก็ประมาณร้อย ยี่สิบนี่แหละอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สูงกว่า หมื่นหกตัวนี้ครับหมื่นหก ตัวแรกหมื่นสี่ตัวนี้หมื่นหกเป็นควายของตาวิทย์ครับผม ตัวนี้เป็นข้อมูลเป็นลูกสาวก้าวเจริญครับ อ่ะถ้าสนใจก็โทรมา สอบถาม ต่อรองกับตาวิทย์ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูชุดอื่น เอาครับชุดนี้เป็นควายของตาบุญห้วยโป่งนะ เป็นแม่ท้อง ท่านผู้ชมท้องใกล้จะคลอดแล้วล่ะดูจากนมดูจากอะไรนะข้อมูลของคุณตาให้มาว่าท้องใกล้จะคลอดแล้ว ความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกบวกลบอ่ะ ตัวนี้นะ ข้อมูล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดได้อยู่ท่านผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดได้อยู่นะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบ นี่นี่โอ้ดู ใกล้จะคลอดจริงๆ ใกล้ละนะครับเขาผอมเฉยๆอ่ะ ควายผอม เอาไปเลี้ยงอ้วนนะให้เขาคลอดลูกงามๆนะท่านผู้ชมตัวนี้นะ เปิดไว้หนึ่งหมื่นกับหกพัน เป็นควายของตาบุญห้วยโป่ง ความสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบ เป็นควายลูกที่สองในท้อง นะครับ ลูกแรกเขามีแล้วแต่ว่ากำลังจะคลอดนี่ลูกที่สองนะในท้องนี่ เปิดไว้หนึ่งหมื่นกับหกพัน สอบถามต่อรองกับตาบุญห้วยโป่งครับชุดนี้เอาสีดำสีเข้มดีใกล้จะคลอดแล้วครับ ดูจากน้ำนมดูจาก ด้านหลังเขาแล้วใกล้จะคลอดแล้ว หมื่นหกครับเป็นควายของตาบุญห้วยโป่ง เอาครับยังต่ออีกเป็นควายของตาบุญ ต่อเนื่องมาอีกนิดนึงครับ เป็นควายตัวเมียอายุประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละ เปิดไว้ไม่แพงหนึ่งหมื่น กับหนึ่งพันตอนนี้นะ หมื่นกับหนึ่งพันความสูงก็ร้อยยี่สิบได้แล้วท่านผู้ชม ได้แน่นอน นี่ครับตัวกลางนะครับตัวกลาง ตัวเล็กขายไปแล้ว อ่ามันอาจจะบังกันอยู่แต่ว่าก็พอเห็นอยู่ครับนี่ หมื่นกับหนึ่งพัน ควายของตาบุญห้วยโป่งเอาน่าซื้อครับ เอามาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายของตาบุญ ตัวนี้รอรอหรือสวยนะสวย เป็นควายตัวเมียโอ้ พันธุกรรมเขาน่าเป็นลูกสอดเลยตัวนี้นะ ลูกสอดแน่นอนเพราะว่าดูเนื้อหนัง แข้งขาแล้วครับท่านผู้ชม นะ นี่ สูงอยู่ครับนี่ก็ร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองร้อยยี่สิบสองได้อยู่ตัวนี้นะ ร้อยยี่สิบสองบอกลบได้อยู่ อายุก็ประมาณปีกว่าๆนิดๆเปิดไว้หมื่นเจ็ดตัวนี้ครับเป็นควายตัวเมียนะ เป็นราคาเปิดต่อรองได้นะ ต่อรองท่านผู้ชมมีเท่าไหร่ก็ โทรมาต่อรองสอบถาม โดยตรงกับตาบุญห้วยโป่งเลยครับตัวนี้หมื่นเจ็ดครับ เป็นควายตัวเมียอายุปีกว่าๆครับตัวที่สาม นะโอเคครับครบถ้วน ของตาบุญ ห้วยโป่งครับ เอาครับชุดนี้เป็นควายของพี่หมึกครับ ก็มีข้อมูลใหม่แล้วลองเดี๋ยวจะลงไว้ที่ใต้คลิปคนสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับ เป็นไทยผสมจับนะครับจับฟาราบัต ไม่ใช่เลือดร้อยนะท่านผู้ชมผสมผ่าไทยมาแล้ว อ่ะ ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเก้าบวกลบ อันนี้ดูแม่ก่อน ครับ นี่หน้าตาใช้ได้เลย อ่าสายจับสาย มูล่านี่เขาเป็นสายน้ำนมนะควายจับนี่ก็เป็นควายแม่น้ำนะท่านผู้ชมเป็นควายน้ำนม อ่ะแต่ว่าเขาผ่าแล้ว เขาผ่าไทยมาแล้วมาไทยเยอะไทยเยอะแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ เหลือแต่ทรงเขา อัตลักษณ์อะไรก็มาทางไทยแล้วครับสูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบ ครับ อ่าแล้วพร้อมกับลูกนะลูกสาวอยู่ในรถอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูลูกสาวดูแม่ก่อน เอา หางยาวนะครับ พวกจับนี่จะหางยาว ครับ ตัวนี้ดูก่อน พี่มือมันหางดอกไหมตัวนี้ไม่ดอกเนาะ ดูก่อนอ่าไม่ดอกครับตัวนี้หางไม่ดอก ปกติที่มีผ่าจับผ่าอะไรก็จะเป็นหางดอกนะเป็นเป็นสายพันธุ์เขาแต่ตัวนี้ไม่ดอกครับเพราะว่าผ่าไทยมาแล้ว สูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบ นะครับ พร้อมกับลูก อันนี้เป็นลูกสาว ลูกสาวของเพชรภูผา อายุหกเดือนกว่าๆนะครับมีใบนะครับไปผสมตัวมา เพชรภูผาเป็นควายของอบตอบตตั้มนะเพชรภูผาเป็น เป็นลูกของแก้วฟ้าพญาควายเผือกนะครับ อันนี้เราก็ตีไว้สูงร้อยยี่สิบบวกลบ อายุประมาณหกเดือนกว่าโอ้ใช้ได้เลย สวยท่านผู้ชมสวยจัง เห็นชัดอยู่อยู่ในรถแต่ว่าเห็นชัดอยู่ ต้องเดียวดูออกครับเนี่ยหน้าตาของเพชรภูผาก็จะประมาณนี้แหละมาทรงเดียวกัน นี่ครับแข้งขา แข้งขาหน้าเขา ลูกของเพชรภูผาเป็นลูกสาวนะครับเป็นลูกสาวเอา พร้อมกับแม่ นี่ครับพร้อมกับแม่ตัวนี้แหละ ครับเปิดไว้สี่หมื่นห้าต่อรองได้ สี่หมื่นห้าครับ แม่พร้อมลูกลูกพร้อมแม่ เป็นควายของพี่หมึกนะถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับพี่หมึกนะครับ เอาโอเคครับแม่ก็ดีนะครับเป็นจับ ผ่าไทย นะครับ สวยอยู่สวยอยู่น้ำนมดี นะครับพร้อมกับลูกโดยเฉพาะลูกนี่สวยมากเลย ต่อรองได้นะครับสี่หมื่นห้าต่อรองได้ครับผม เอาโอเคครับ เอาครับท่านผู้ชม ชุดสุดท้าย เป็นควายของคุณตายงนะ ควายตายงมีอยู่สองตัว อันนี้เป็นควายตัวเมียทั้งหมดนะทั้งสองตัวนี่นะ เอาตัวแรกก่อนเอาราคาถูกก่อนแต่ตัวต่อแต่ว่าตัวโตกว่านะ อันนี้เป็นลูกสาวก้าวเจริญ นะครับมีใบมีหลอดครบ นะ หลอดมีไหมน่าจะมีหมดนะอ่ามีใบมีหลอดครบนะครับท่านผู้ชม ลองเดี๋ยวไปดูใบหลอดแล้วอายุเขาอยู่ที่หนึ่งปีกับเจ็ดเดือนตัวนี้ หนึ่งปีกับเจ็ดเดือนความสูงก็ ร้อย สามสิบบวกลบ นะครับ ตัวนี้นะ ร้อยสามสิบบวกลบเป็นควายตัวเมียนะลูกก้าวเจริญเขาขาดน้ำเลี้ยงท่านผู้ชม อ่ะ เอาไปเลี้ยงอ้วนไม่ถูกหญ้านะ ฉีดยา ถ่ายพยาธิยาบำรุงเข้าไปก็น่าจะโตกว่านี้อยู่นะครับเอาแต่ว่าไม่แพงไงครับมีใบมีหลอดครบ ลูกสาวก้าวเจริญ เปิดไว้หนึ่งหมื่นกับห้าพัน เอาหมื่นห้า หมื่นห้าครับเป็นควายของตายง เป็นลูกสาวก้าวเจริญปีกับเจ็ดเดือนครับ สูงก็ประมาณเอ้าไม่ถึงร้อยสามสิบนะดูก่อน น่าจะประมาณ ไม่ถึงครับท่านผู้ชม ลองเดี๋ยวขออภัยเมื่อกี้มันอยู่สูงไป ประมาณร้อยยี่สิบหกบวกลบนะประมาณร้อยยี่สิบหก ขออภัยนะไม่ใช่ร้อยสามสิบ ประมาณร้อยยี่สิบหกครับ อ่ะอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นลูกสาวของปังแปดริ้วอายุเจ็ดเดือนกว่าใบหลอดครบ ครับ อันนี้ลูกของปังแปดริ้ว ใช่เลยลองเดี๋ยวดูใบแล้วแล้วก็ดูหน้าตานะครับ ดูหน้าตาดูการยืนการเชิดแข้งขาหน้าเขา พร้อมกับดูอายุแล้วก็ไปดูใบให้แล้วนะครับใบหลอด เป็นลูกสาวปังแปดริ้วนะครับ อายุเจ็ดเดือนกว่า ถ้าครบวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็จะเป็นแปดเดือนถ้วนนะครับถ้ายี่สิบเอ็ดสิงหานะ ตอนนี้ก็เป็นเจ็ดเดือนกว่า ยังไม่ครบแปดเดือนเต็ม เอาเปิดไว้หนึ่งหมื่นกับหกพัน ควายมีพันธุกรรม ควายพันธุกรรมดีนะครับปังแปดริ้วครับ เป็นสายโครงสร้างเลยแหละ อย่างสวย เปิดไว้หมื่นหกครับเป็นควายของตายง โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับตายงได้ครับ อ่ะโอเคครับครบถ้วน อันไหนไม่ครบก็สอบถามกับเจ้าของควายนะ สอบถามกับนายฮ้อยครับผม เอาครับท่านผู้ชมเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการ มีควายก็เอาควายมาขาย ไม่มีก็มาซื้อนะครับ ราคาก็ขยับแล้ว ซื้อขายกันคล่องขึ้น ทั้งทั่วประเทศไทยทั้งเหนืออีสานใต้ก็เริ่มขยับแล้วนะ ใครที่อยู่ใกล้ๆลมสักลมเก่าก็เอามาขายครับหรือว่าอยู่ที่ใกล้ๆนะ อยู่ไกลก็เอามาได้นะครับเอามาเยอะๆมันจะได้คุ้มค่านะ ตลาดนัดแห่งนี้เปิดทุกวันพุธนะครับท่านผู้ชม โอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ